ชาวเน็ตจับพิรุธแคปชั่นตูนบอดี้สแลมโพสต์มีนัยยะเฉลยเพศลูกคนที่สอง เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับก้อยรัชวินและตูนบอดี้สแลมที่ได้คลอดทายาทคนแรกอย่างน้องทะเลโดยเธอนั้นได้เผยชื่อทายาทคนแรกว่าทะเลเด็กชายอาชวินคงมาลัยอาชวินผู้มีความซื่อตรงมาจากชื่อของก้อยรัชวินตูนบอดี้สแลมที่มารวมกัน และล่าสุดทำเอาชาวโซเชียลแห่ยินดีเมื่อก้อยรัชวินประกาศข่าวดีกลางดึกหลังตั้งท้องลูกคนที่สองเป็นของขวัญวันเกิดสามีอายุครบ สี่สิบสี่ ปีโดยระบุข้อความว่าสองขีดที่ไม่ใช่โควิดมาแล้วค่ะทุกคนรอกันมาหลายเดือนหวังว่าเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นนี้จะถูกใจพ่อๆนะคะรักที่สุด แฮชแท็ก สามศูนย์ศูนย์ห้า สองศูนย์สองสาม แฮชแท็ก ทะเลจะมีน้องแล้วครับ แฮชแท็ก ทะเล แอน จุดจุดจุด แฮชแท็ก คลิปโมเมนต์ตอนบอกพ่อๆจะตามมาเร็วๆนี้ และล่าสุดชาวเน็ตจับพิรุธแคปชั่นนักร้องดังอย่างตูนบอดี้สแลมที่โพสต์มีนัยยะเฉลยเพศลูกคนที่สองโดยตูนบอดี้สแลมนั้นก็ได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์พร้อมระบุข้อความว่ามีความงัวเงียและขี้อายแฮชแท็กกำลังใจของพ่อพ่อพร้อมอีโมจิรูปครอบครัวที่มีพ่อแม่เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ถามและเดาว่าลูกคนที่สองเป็นผู้หญิงแน่นอนเช่นน้องสาวพี่ทะเลขี้อายนะงับลูกสาวขี้อายมากอีโมจิลูกสาวเหรอครับ